สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ พี่น้องเบิ่งอันนี้ไปหาหมอมาหนึ่งออกลูกในรถ <laughs> โมแมน อันนี้ลูกพี่แนนนะคะนี่พี่แนน
สวัสดีค่ะ
วันนี้หยุดก็เลยถือโอกาสมาหาหลานของพี่น้องเอ้ย ก็เลยโกยอาบน้ำอาบน้ำวันละหนึ่งครั้งนะคะ เด็กอ่อนอยู่ก็เลยสิเอาไปอาบน้ำพี่น้องพี่ค่อนเขียว หนูชื่อเด็กหญิงลีน่าจังค่ะลีน่าจัง พี่น้องเมือง จะสร้างบอ สวัสดีก่อนหนูสวัสดีก่อนเซฮายทุกคนก่อน
อ่ะยิ้มกันเหรอ
สวัสดีทุกๆคนค่ะ ป้านัทหนูมารายงานตัวแล้วนะคะ ขอบคุณชุดสวยๆจากป้านัทด้วยนะคะ อีใครนะ
เสียงตาตาเบิ่ง
กำลังเกี่ยง กินนมเก่ง เพราะว่าแม่เพิ่นดูดออกจากเต้าพี่น้องคะ กินเท่าละจักอ่อน
ซี่อ่อน
เท่าละสี่อ่อน กินแล้วก็ขี้แล้วก็นอนแมันบ่
กินขี้นอน
ใช่ไหมคะยิ้มสวยก่อน ยิ้มสวยก่อนหนูเป็นผู้หญิงนะคะ คลอดตอนคลอดนะ2 โล 8 55บ่2 โล 8 55แต่ว่าตอนนี้3ยัง
สามกว่าสามประมาณ3
3 กว่า
โลครึ่ง
3 โลครึ่งแล้ว
ว่ามือออกจากโรงพยาบาลอัน3 โล
อาจารย์เฉียวมันจังเลย จะสร้างบ่พี่น้องเบิ่งดู ดังก็มีเด้ลูกทิพย์สิมีดังบ่เอา
พ่อกับแม่มีก็มีล่ะแม่
เฮ้ เลี้ยงง่ายหลาย บ่ไห้แม่นบ่
บ่ให้
บ่ไห้บ่แอวบ่หยังจะกินแล้วก็นอน อันนี้ก็เอามาอยู่กับพี่นุ่มอยู่บ้านหลังใหญ่อยู่บ่ได้เมื่อบ้านพี่แนนเพราะว่า คนอยู่ผุนหลายแล้วน้องยังอ่อนอยู่ก็ไม่อยากให้ไปเจอ อย่างก็หึ
หลายคน
ก็ว่าซั่นแหละ
คนหลายคนหลาย
มาหาเอา
มาหาก็บ่ค่อยบ่ได้แม่นบ่
แล้วว่าอันภูมิต้านทานทันได้มีทันได้แข็งแรง
ก็มี ก็มีแต่เอาของมายื่นให้อยู่หน้าบ้าน
แต่ว่าโรคภัยก็หลายซุมื้อเนาะ
ใช่
ไข้หลายยังมีตัวใหม่ๆมาเป็นตาย้าน
โอ้ยจ้าช่าง
เจ้าเคยเห็นมันอยู่บ่ยาย โตมันเป็นโตจั่งใดโตใหม่ใหม่
จาก ก็สิย่างโดยโดยโดย
ก็เขาบอกเนาะ บอกว่ายิ่งติดเร็วนะ
นั่นล่ะแล้วข้าวเด็กน้อยอันนี้เดือนหนึ่งเสีย2 เดือนจั่งซี้แบบหัวคลอดอาทิตย์หนึ่งสิติดโควิดแล้วก็ตาย
คุณจันท่านเนาะมี
ภูมิต้านทานบ่มี
นี่ก็นั่งกวนเพิ่นพี่น้องที่จะเอาไปอาบน้ำ
จ้างก็บ่ให้
แต่เอาไปอาบน้ำตอนแรกเขานอนอยู่ทิพย์ก็เลยมาโกยขึ้นจากที่นอนนี่แหละ นี่มาโกยลงหลงจะสิรับล่ะ
ใช่
อืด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 สิออกมันบ่
มันละ น่ายากน่าแบบคือจั่งแบบอีจักอิหยังจักอิหยังซี้นะ
จะเอาไปอาบน้ำค่ะเดี๋ยวตุ่มดีๆก่อนน้ำได้แล้วบ่
ได้แล้ว
น้ำได้แล้วมาตุ่มไม่ก่อนมันกำลังสิอืดอืดออกอยู่แล้ว
อ้าวยิ้มบ่หรือหยังอ้า
อืดตรงไหน ไม่ไล่มันมีล็อกไว้ ล็อกไว้แล้วก็หมุนหลุดชุบ <laughs> ชุบ นี่ไปอาบน้ำปะไปพี่ไปอาบน้ำปะ
ไป
ไปอาบน้ำดีกว่ามาอันนี้ที่เช็ดหัว
หาเสร็จก่อน
เดี๋ยว
อาบน้ำแล้วครับสระผมน้ำอุ่นอยู่บ่ล่ะ
อุ่น งั้นปิดหัวก่อน สับตาซะเนาะสับตาคนหน่อยซะเนาะ สับตาคนหน่อยซะเนาะ หนูชอบเล่นน้ำใช่ไหมคะ หนูชอบเล่นน้ำใช่ไหม เกือบว่ามีร้านหลาย
ก็ฉันบ่ได้ซ่อม
นี่ กระหม่อมกระหม่อมมันแบบนี้ค่อยๆเฮ็ด
แชมพูที่เราใช้เป็นเซนการ์ดนะครับ
<laughs> ใช่ อย่าพึ่งมามีสระผมให้ก่อนค่ะ
เอาโอเคเดี๋ยว
มีสระผมให้ก่อน
ขออนุญาตอาบขออนุญาตสระผมอาบน้ำซะก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งตอนทาแป้งแต่งตัว เสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วแต่งตัวบัดนี้
อาบน้ำแล้วค่ะ ไหนไหนไหนดูคอสิ เงยคอขึ้นสิ หิวนมบ่
ปลาลูกนกถ้าเป็นเสียถ้าอาบน้ำมีแต่ทิ้งหิวอย่างเดียว
งั้นเอาออกจากผ้าผ้ามันเปียก
ผ้าเปียก
ผ้าออกข้างนั้นผ้าออก
ผ้าเปียก
ชึบมา เออเออ อะไร รำคาญเหรอมีเหรอบ่
มีปากมีเสียงซ้ำนี่ล่ะ
ไหนดูสิ พี่ลิซ่ามาแล้ว พี่ดอมมาแล้ว
ล่ะมีปากมีเสียงซ้ำนี่ล่ะแม่ที่เบ้ย
อาบน้ำเก่งเก่งแข็งไรเศร้าเฮาเศร้าเฮาเรามือรวยถึงนายจะคว้างแง่นึงเครียดหลายห่วงเราก็เศร้า เออเออบ่ว่าบ่ว่าบ่ว่า ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆก็เลิกเรียนพอดี
ฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีนด้วย
โอ้เก่งจังเลยฉีมะ
หิมะ หวังมา เอา
ว้าย ยังคือมีจมเหรอ
มา
แม่นุ่มสบายแล้วมื้อนี้
ทิพอาบให้แล้ว
ไอพี่อาบให้แล้ว
ที่เพชรจะฉีดเลยฉีดขยองมันเลยล่ะ
ที่นั่งไหนวะ
โอ้ย อดเอาอุ้มน้องอยู่นี่ทิพย์ท้องตึกอยู่หนึ่ง
อยากทักทายน้อง
ทักทายเอื่อย บ่แม่นน้องนี่แหละดิถีบออกมา
อ๋อทักเออ
บ่แม่นแฝด
บ่จ้ะ
บ่ เรียกตามมาหันก็บอก
เอาลืม
ฝากแล้วเนาะ ไม่ให้บอกแล้ว
ลืม บ่ต้องงมอีหล่ะ
อีหล่าคือบ่หันมานี่
แต่งเลยแต่งเลย กินนี่ละ
อะไรนะวีน่า
น้องวีน่าเออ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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เสียงแล้ว
รำคาญแล้วรำคาญแล้ว
ว่าอาบน้ำบ่ โอ้ อีหลังนี้ไม่ได้อาบน้ำเหรอวะ
อาบน้ำเขาขั้นเขียวมาง่ายคนน่ะคนน่ะ
ใส่เบอร์ร้อนเหรอวะตี้
โดนแล้ว
อย่างความดันเหรอ
หิวนมบ่
นมเลย แอะอ้าปากหลวด
เออ เออ ฮ้องดังๆ ฮ้องดังๆฮ้องดังๆ
ขึ้นเงา
ฮ้องดังๆ มามีเอ้ย ป้าป้าอุ้มเอ้ย มาดูหน่อยดินี่ แม่ทิพย์มาตีให้แล้วนี่
อ้อยอ้อย
แม่ทิพย์ตีให้แล้ว
เอาคือหันหนี
หิว มันหอนหานม ใส่ละขวดนมเพิ่นน่ะ ไหนเสร็จแล้วค่ะ
มองกล้องด้วย
เอามองกล้องเลยเหรอคะ อ่ะ ดูสินี่ อาบน้ำสบายตัวแล้วค่ะ สบายตัวแล้วค่ะ แม่นมค่ะ เอา
คิดอีหลายังไม่ไปอาบน้ำเนาะแม่ทิพย์ อุ้มในบ่เนาะ
มันชื่อจะขั้นเขียวมันนั่นนี่ ไม่ใช่จะขั้นเขียว มันใส่ตะกวนนมมีหลายใส่ ไหนนมหนูอยู่ไหนคะ นมหนูอยู่ไหนคะ ฮะ
แม่มันเฮ็ดอยู่
หิวแล้ว หิวแล้วค่ะ เออ เอา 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 หิว หิว ป๊าด ผู้ใดแกล้งนี่ล่ะ บ่ให้กินนมว่ะ ฮะ ใครแกล้งหนูไม่ให้กินนมเนี่ย เอา เมื่อกี้กี่ดังคาตันบัตบ่น่ะนม
เฮ็ดทำไมฮะ
คาตันบัต
โอ้ ยเมาแล้วก็ได้ ลืมอีกแล้ว
ได้รถผุดแล้วของเขา
โอ้ย จักอยู่แจได้
อยู่ได้ถุงไหนบุ
ลืม
ทำไมมันปืดๆออกอยู่เนี่ย
มาแล้วมันจามกัน อันมันติดดังมันน่ะแล้ว
บ่
เออ
ไหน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 
บัตรหน่อยซะเด้ ว่าสิไปซื้อคัตเติ้ลบัดหน่อยบ่ได้จ้ะ
นี่ก็ไปซื้อมาจะคือถุงใดบุละ
ลืมอีกแล้ว
เต็มรถเลย
ตั้งใจอยากจะไปตัดมือนี้ต้องไปได้คัตเติ้ลบัดหน่อยไปสุดมา
ไหน ไหน
ได้เท่าไหร่ยัง
เอาออกมา ออกมา
คัตเติ้ล
ไงออกมาแล้วเนี่ย
บอกว่า
มันมักจาม
มันมักจามบ่ออกกินเทื่อขาว
ขาว
อุ่นนมมาใส่ลืมเบิ่ง
เป็นไง เอาคือปูดออกกับแบบนี้เป็นอย่าง
ยัดเข้าไป
นมมาบัดนี้
จับเองพร้อมเลย ยัดเข้าไปเลิกๆ เอาคือสิปูด
เอาแม่น้ำไหลแห้งหมดเหรอ
กินไหมลูก กินไหม ส้มเจ้าของหิวเลยไหม
ส้มเจ้าของแงบๆ ได้ไหม
จัดเลยเด้อหันเด้อ เพราะว่าแต่เธอหิวได้มามีก็หิวคือกัน
ลืมบอกเอา ซื้อหม้อมาให้เบอร์ 28 หม้อหู
ก็บ่ดูดกินดีๆ แล้วลูก
ต้มให้มาเนี่ย
เบิ่งหน้าอยู่
ฮะ ทำไมไม่ดูดกินดีๆ ดูนี่นี่ เห็นไหมนี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อายเหรอ อายกล้องเหรอ หรือยังไง หนูอายเหรอ ฮะ ไม่อยากยาก เห็นไหม ไม่ยากก็คือบอก กินตั้งแต่ได้ไหม ดูดเต็มคำดู ดูดเต็มคำพุ่นน่ะ เอือกเอือกเอา โอ้ เก่ง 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 กินเลย จะได้โตเร็วๆ
รู้จักดูด
จะได้โตเร็วๆ อันนี้น้ำนมธรรมชาติแล้วตัวนี้แรกๆน้ำนมเหลืองปานฟักทองเนาะ
ปานนั้น
เนี่ย
มันปู
ดีนะหนูกินทันใช่ไหมดีนะหนูกินทันอ่ะ
กินมันยังว่ามันบ่เก็บท้องฮอดนี่แล้วมันได้กินนมแม่มันโดยตรง
เก่งจังเลย
อย่าเอาใส่เย็น มันอุ่นๆตลอดคือ
เก่งจังเลยค่ะ
มันดูดจากอก
เก่งจังเลยทั้งกินทั้งก็จะเต็มปากคักเนาะคุณ
อุณหภูมิบ้านนั่นนะ
เออกูจักกินเนาะ ชื่อน้องวีน่า
น้องวีน่าลูกแม่
ลูกแม่แนนนา
แนนนะ ลูกแม่หวานตา
กระโปรงอันนี้ใส่งามน่ารักแท้
ลูกชื่อวีน่าแม่ชื่อหวานตา
ไม่ ซื้อใหม่บ่
มื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องมาแวะวันหยุดก็เลยพามา
เอาคือสีนั่นเหรอ
ก็เลยมาหาร้านโดนได้ร้านขอดมามือเดียวแวะมาแป๊บเดียว
เบิ่งหลาน อืม
ตอนแรกว่าสิมาใส่เวลากับร้านเครื่องมื้อนี่ล่ะบัดนี้มาหอดพี่เกือบ5 โมงแลงซื้อของมา
อืม
เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่เหรอ
ซื้อของมา อันนี้เป็นบัดนี้หิวข้าวนะข้างผมกำลังเตรียม
นั่น เตรียมแล้ว
จัดของที่ซื้อแหนมเนืองมากับซื้อตำบักหุ่งพี่ลิซ่าก็เพิ่ง เป็นยังไงบ้างเปลี่ยนโรงเรียนใหม่วันนี้วันแรก
ก็ลวงหลานปะอ่อมอยากกินก๋วยเตี๋ยวแห้ง
หิวอะไรพากันฉีดยา
หิวเขาแล้วมันฉีดยาวัคซีน
ไป
ฉีดยาแล้วพากันหิวข้าวแห้ง
โรงเรียนร้านไปบ่ ไปแล้วบ่กินแล้วบ่เอาซุ่มนั่นน่ะสองคนน่ะเออ
เอาค่ะหิวเขาแห้งสิตาย
แล้วคุณครูเป็นยังไงบ้างโรงเรียนวันแรก
ครูก็ สนุกดีครู friendly มาก
เหรอ สอนภาษาอังกฤษเยอะไหม ก็คือแบบทั่วถึงดีใช่ไหมโรงเรียนมันไม่ได้ใหญ่ย้ายโรงเรียนแล้ว
อืม
เราไปโรงเรียนที่แบบทั่วถึงพูดภาษาอังกฤษเยอะๆ
อืม
ได้สอนวีน่าใช่ไหมคะ
อันนี้เราก็พามาเบิ่งหลานซื่อๆมื้อนี้แวะมา พาพี่น้องมาเบิ่งนำอัปเดตว่า
คุณยายก็เรียน TikTok
เออ คุณยายฟัง TikTok อยู่มื้อนี้ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังครับผม
ค่ะ
ช่องแซบนัวครัวคลิปของเรา
ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องสุขุสุขุน
มีไตเนี่ย
<laughs> กำลังใจที่ให้น้องวีน่านะคะวันนี้
ครับบัดนี้ก็มาลุ้นของเจ้าของพี่น้องเอ้ย
มันเขียวมันเลยนี่
เอาเป็นว่าลาพี่น้องไปโดยการกินนมนี่ก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
จั่งใดมาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
แต่